โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา
สืบเนื่องจากทวิตเตอร์เจ๊จุกคลองสามทวิตข้อความถึงผลการเลือกสวที่นายทัชพงษ์แกดำแกนนำม็อบ3นิ้วไม่ได้รับเลือกเป็นสวชุดใหม่200คนว่าโชคดีของประเทศไทยที่เราไม่ได้คนที่เคยชูนิ้วกลางใส่สวและโดนคดี112ไปเป็นผู้ทรงเกียรติในสภาชาวบ้านเขาคงรู้กำพืชแหละค่ะเขาถึงไม่เลือกซึ่งแม้กระทั่งส้มด้วยกันเองก็ยังยี้เลยเจ๊จุกคลองสามยังทวิตอีกว่าน่าคิดว่าทำไมการ PR ของผู้สมัครสวสายส้มในรอบนี้ถึงไม่ได้ผล ตอบ ยิ่งปรากฏตัวภาพในสื่อเยอะก็ยิ่งทำให้ผู้สมัครที่เขาอิสระจริงๆจำชื่อได้ง่ายและรู้ว่าใครที่มีแนวคิดจะสนับสนุนการแก้ไขมาตรา 112 อยากแก้ไขมาตรา 112 ไงคะเขาก็ไปเลือกคนอื่นแทนปะไม่แปลกเนอะ เจ๊จุกยังบอกด้วยว่าเดินสายปั่นให้ลงสมัครก็แล้วให้ป้อนข้อมูลลงเว็บไอลอก็แล้วนัดหมายไปรวมตัวกันก็แล้วทำโพยชื่อพรรคพวกให้ก็แล้วประกาศรวมพลังในคืนหมาหอนก็แล้วทำไมถึงยังไม่ชนะคะ ล่าสุดยายขิ่นทำถึงสุดค่ะหลังสวพรรคส้มแพ้ยับ จัดเพลงขอนไม้กับเรือที่ธนาธรร้องให้1สเต็ปเล่นเอาโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นยายพยายามเต้นได้ดีมากครับยายเก่งนะเนี่ยเต้นตรงจังหวะด้วยยายขิ่นเก่งมากเต้นถูกจังหวะยายขิ่นสู้ๆ
โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง ไม่เหลือความหวังอะไร
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ